ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะ วันนี้หมวยก็มาเปิดข่าวงานประกวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งกำลังจะ ดำเนินการประกวดในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ที่จะถึงนี้นะคะ 2568 นะคะ ชมรมสายพระเครื่อง สายวิทยาศาสตร์นะคะ โดยมีท่านประธานก็จะมีท่านวสันต์ล่าง
มงคลลาภกิจ
มงคลกิจนะคะ ซึ่งเป็นประธานในงานนะคะ แล้วก็จะมีอาจารย์ยงยุทธนะคะ แล้วก็จะมีอาจารย์เกษมนะคะ แล้วก็คณะกรรมการได้หลายท่าน นะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านแนะนำตัวนะคะ แล้วก็เชิญชวนมาที่งานนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ ผมวสันต์มงคลลาภกิจนะครับ เป็นประธานฝ่ายอุปถัมภ์ ก็อยากจะเชิญชวนแฟนคลับของเซียนพระเครื่องทั้งหลายนี่นะครับ ที่ศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้นำพระของท่านที่ท่านคิดว่า น่าจะเป็นพระที่ดีมาประกวดนะครับ ซึ่งอย่างน้อยก็มีใบรับประกันยืนยันว่าเป็นพระแท้จริงๆ นอกจากนั้นแล้วก็ขอชื่นชม คณะกรรมการทั้งหลายที่พยายามทำสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมไทย แล้วก็นำสิ่งที่ มีค่า ให้จรรโลงอยู่ในประเทศไทยตลอดไป ขอบคุณมากครับ
ค่ะ เชิญท่านอาจารย์ยงยุทธหน่อยค่ะ
ครับผมอาจารย์ยงยุทธนิตินันกุลครับประธานจัดงานในครั้งนี้ครับขอเชิญ FC ทั้งหลายมาร่วมกันในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ที่ไปรษณีย์ไทยห้องแสตมป์ทองเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะท่านอาจารย์เกษมค่ะ
ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่าน งานประกวดครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่ 4 แล้ว ทาง FC ทุกท่าน จะให้ความเชื่อถือ เพราะว่าคณะกรรมการของเรานี่จะเน้น เป็นพิเศษ เกี่ยวกับพระเครื่องว่าของท่านแท้หรือไม่แท้ ถ้าหากว่าไม่แท้คณะกรรมการที่ตัดสินจะอธิบายให้ท่านเข้าใจได้ว่า ดีอย่างไร ไม่ดีอย่างไรนะครับท่านจะได้มีความเข้าใจไม่ใช่ว่าเก็บพระที่ไม่แท้หรืออะไรนั้นให้ลูกหลานมันก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับทุกท่านวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ครับขอบคุณครับ
ค่ะเชิญอาจารย์ศักดาค่ะ
ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์พันเอกดรศักดานะครับขอเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับและแฟนคลับ FC ต่างๆนะครับงานนี้เป็นงานที่มาตรฐานนะฮะและท่านก็จะดูถึงพระเนื้อสมเด็จ150 ปีขึ้นไปดูอย่างไรเราจะแนะนำท่านนะเทคนิคการดูอย่างไงนะฮะ100 ปีดูอย่างไง80 ปีดูอย่างไงหลังปี 2500 ดูอย่างไงนะท่านจะได้ เดินทางในทางที่ถูกนะครับยินดีพบกันนะครับด้วยความยินดีครับผม
ค่ะเชิญอาจารย์ทัศน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทัศน์เมืองชลนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ คือชมรม พระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ คำว่าวิทยาศาสตร์ ก็คือเรามีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในการคัดแยกนะครับพระนะครับของสมาชิกทุกท่านนะครับ ซึ่งเครื่องมือ ที่เรานำมาใช้ใน ชมรมนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือ สแกนนะครับ เป็นเครื่องสแกนฟลูออเรสเซนต์โอลิมปัสแวนต้านะครับ ซึ่งนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางผมเนี่ยนะครับทำการเก็บข้อมูลนะครับเข้าปีที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งพระของสมาชิกท่านใด สงสัยในวันงานนะครับ ก็นำมาทดสอบนะครับ เพื่อ ให้เครื่องนะครับ วิเคราะห์ว่าพระท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ เป็นพระประเภทไหนชนิดไหนของเกจิท่านใดก็จะทราบนะครับว่า เครื่องสามารถที่จะบอกได้นะครับ แล้วก็ในวันงานก็ จะ เขาเรียกว่าตรวจพระซึ่งมีค่าใช้จ่ายซึ่งทางชมรมได้ จัดเป็นพิเศษนะครับตอนหนึ่งองค์นะครับ ตรวจแค่ 300 บาทนะครับ ก็ท่านใดที่สงสัยในเรื่อง การวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ในสายเหรียญวิทยาศาสตร์นะครับ มากันให้มากๆนะครับ ซึ่งในวันงานผมก็จะ อาสาไปเป็นวิทยากรนะครับ แล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของเครื่องมือนะครับ ในการตรวจสอบว่า สิ่งที่เรานำมาใช้เนี่ยนะครับเขาวิเคราะห์อะไรได้บ้าง เป็นพระประเภทไหน เนื้อดินชิ้นผงมีอะไรบ้างนะครับ สามารถที่จะบอกแล้วก็ตอบโจทย์ท่านได้นะครับ ฝากติดตามนะครับ ชมรมพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์นะครับ ในวันงานวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับ พบกันให้ได้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็ภายในงานรู้สึกว่าจะมีประกวด จะมีพระสายพระกิ่งนี่จะเป็นอาจารย์ต้นเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับผมครับสำหรับงานในวันนั้นนะครับผมก็
ค่ะ
รับผิดชอบนะครับในส่วนของพระกริ่งปวเรศเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะเหมือนเดิมนะคะ
พระกริ่งปวเรศพระกริ่งยอดนิยมสายวัดบวรสายวังสายวัดสุทัศน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ร่วมดูในส่วนของพระเครื่องสายวังด้วยนะครับ
อื
ร่วมกับท่านดร.ศักดาด้วยนะครับ
ม ค่ะ
มีอยู่ 2-3 ท่านด้วยกัน ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ FC นะครับหรือว่าผู้ที่มีความสนใจเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับมาร่วมงานประกวดกันนะครับในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับ
ค่ะ ก็กรรมการทุกท่านก็คือกิตติมศักดิ์นะคะซึ่งทุกคนคุณหน้าคุณตาทุกคนที่ติดตามทางช่องข่าวหวยอยู่ทุกคลิปทุกข่าวที่ออกไปไม่มีใครไม่รู้จักท่านอาจารย์ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะท่านมีชื่อเสียงดัง ทุกท่านนะคะแล้วก็ภายในงานนี้รู้สึกว่าจะมี รางวัลแจก พระอะไรบ้างคะอาจารย์ยงยุทธ
10 องค์หลวงพ่อเงินพิมพ์เนื้อดิน
10 องค์จะได้หลวงพ่อเงิน1 องค์นะคะเนื้อดินนะคะ แล้วก็
100 องค์
100 องค์เท่าไหร่คะ
100 องค์ได้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม1 องค์
ธาตุลม100 องค์ส่งประกวด100 องค์นะคะท่านผู้ชม ได้หลวงพ่อเงินนะคะนี่ราคาหลักล้านเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่ธรรมดางานนี้นะคะแจกอาหารฟรีทุกอย่างไปเจอกันนะคะที่ห้องสแตมทองนะคะวันที่2 พุทธศักราช 2568 นี้อย่าพลาดนะคะเพราะว่างานดีๆไม่ได้มีบ่อยๆแต่ที่เราจัดบ่อยเพราะว่า FC เรียกร้อง เพราะว่า ทุกครั้งที่จัด FC เรามาจาก โอ้ต่างชาติก็มี มาหลายประเทศ และก็หลายจังหวัด ก็ยังตอนนี้ก็ยังมีคนโทรเข้ามาถามเยอะค่ะ
คือในวันงานนะครับถ้าหากว่า จะมาเช็คมาสแกน
ค่ะ
ในวันนั้นเราคิด300 บาทจากเครื่องโอลิมปัส แต่ถ้าที่ชมรม
อ๋อ
ศูนย์พระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์นี้เราคิด500นะครับต่อองค์ แต่ถ้าหากว่าพระท่านไม่ถึงขั้น ทางเราจะไม่คิดตังค์
โอ้โหนี่
นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง
อาจารย์
ใบประกาศครั้งที่3ที่ผ่านมาเราเริ่มทยอยแจกแล้วส่งแล้วนะครับขอให้รับทราบตามนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็คือที่ผ่านมางานประกวดครั้งที่ผ่านมานะคะ ใบประกาศออกหมดแล้วนะคะแล้วก็เตรียมจะส่งให้ถึงหน้าบ้านทุกท่านนะคะส่วนโปรโมชั่นนี้เหลือเชื่อ ทำไมแฟร์กันจัง <laughs> ท่านอาจารย์แต่ละท่านทำไมแฟร์กันจังปกติองค์หนึ่งก็ตรวจ ซึ่งก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วแต่ก็ยังลดอีก
ครับ
นี่นะคะเป็นอะไรที่ มีน้ำใจของทั้งท่านประธานและท่านกรรมการทุกท่านนะคะ ชมรมพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์นะคะอย่าลืมมาเจอกันนะคะวันที่2 กุมภาพันธ์นี้นะคะ อะไรคะ
จับฟังจาก
อันนี้นะคะ มาค่ะ อันนี้
จากหางบัตร
งานจัดหางบัตรโอ้นี่มียุคต้นด้วยนะคะหลวงพ่อเงินยุคต้นก็มีนะคะท่านผู้ชม มีพระดีๆทั้งนั้น
ก็เดิมหลวงพ่อเดิมเยอะ
หลวงพ่อเดิม
หลวงปู่สุขก็มี
อันนี้จับหางบัตรนะคะทุกคนที่ส่งพระเข้าประกวดท่านมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ ท่านมีสิทธิ์ลุ้นแล้วก็ท่านก็ อาจจะได้รับแจกกันแบบฟุกๆเลยนะคะ พระดีๆทั้งนั้นนะคะ นี่อันนี้ก็คือโปรโมชั่น ลดแลกแจกแถม คือจัด เพื่อให้เป็นความเรียนรู้จัดเพื่อให้ เป็นส่วนหนึ่งของ สังคมพระเครื่องเราทั้งหมดให้มีความรู้ด้านพระเครื่องเพิ่มขึ้นนะคะท่านผู้ชม แต่จัดจริงๆอ่ะ ทุกคนก็รู้ว่าการส่งพระเข้าประกวด ถ้ากรรมการ ไม่มีวุฒิภาวะมากพอ คนก็จะไม่เข้าประกวดเหมือนกันนะคะ ก็เจอกันนะคะที่ห้องสแตมทองนะคะวันที่2นะคะ2 กุมภาพันธ์นะคะพุทธศักราช 2568 เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ